การฉายแสงสีของสวนสนุกแห่งหนึ่งประกอบด้วยเครื่องฉายแสงสีอัตโนมัติจำนวนสามเครื่อง เครื่องที่หนึ่งฉายแสงทุกสี่วินาที เครื่องที่สองฉายแสงทุกเก้าวินาที เครื่องที่สามฉายแสงทุกสิบสองวินาที ถ้าเครื่องทั้งสามเริ่มฉายแสงสีพร้อมกันเวลา สิบเก้านาฬิกา เวลาผ่านไปกี่วินาทีเครื่องทั้งสามจึงจะฉายแสงสีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ข้อนี้เขาพูดถึงการแสดงแสงสีของเครื่องฉายแสงสีอัตโนมัติทั้งสามเครื่องใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยเขาก็ทำงานอัตโนมัติตามเวลาของเขาใช่ไหม อย่างเครื่องที่หนึ่งเนี่ยฉายแสงทุกๆสี่วินาที เครื่องที่สองฉายแสงทุกๆเก้าวินาที แล้วก็เครื่องที่สามฉายแสงทุกๆสิบสองวินาที แล้วเขาถามอะไรคะข้อนี้ เขาถามว่าอีกกี่วินาทีเครื่องทั้งสามจะฉายแสงพร้อมกันอีกครั้งใช่ไหม คุ้นๆไหมคะโจทย์แนวนี้ ใช่ค่ะ ครน ครนของอะไรคะ ครนของสี่ เก้า และก็สิบสอง ซึ่งวิธีนี้นะ ถ้าเป็นครนเนี่ย ดี้จะดูตัวที่มากที่สุดก่อน ซึ่งในที่นี้ก็คือสิบสอง แล้วดี้ก็จะดูว่าตัวเลขที่เหลือเนี่ยหารสิบสองลงตัวไหม สี่เนี่ยหารสิบสองลงตัว แต่ว่าเก้าเนี่ยหารสิบสองไม่ลงตัวนะคะ ข้อนี้เลยตอบครนเป็นสิบสองไม่ได้ ดี้ก็จะยังดูสิบสองเหมือนเดิมนะ แต่ทีนี้จะดูสูตรคูณของแม่สิบสองนะคะ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ สิบสอง สามเป็นสามสิบหก อ้าว ทำไมไม่ท่องต่อล่ะ ท่องต่อทำไมล่ะ ก็สิบหกเนี่ย คือตัวที่น้อยที่สุดละ ที่ทั้งสามหารเขาลงตัว สี่หารสามสิบหกลงตัว เก้าก็หารสามสิบหกลงตัว สิบสองเนี่ยหารสามสิบหกลงตัวแน่นอนนะคะ ก็ท่องสูตรคูณตะกี้นี่เอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ก็จะตอบครนของเขาคือสามสิบหกค่ะ แต่ทีนี้อาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ ขอวิธีตั้งหารปกติได้ไหม ได้ค่ะ การหาครนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่หารได้ทุกตัวนะคะ ขอแค่มีอย่างน้อยสองตัวที่หารลงตัวได้เนี่ย เราก็ตั้งหารได้เลยนะ ข้อนี้ที่เลือกเป็นสี่กับสิบสอง แม่สี่ก็แล้วกัน สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่เลยได้เก้าไม่มีเขียนเก้าลงมาเหมือนเดิม สี่ สามเป็นสิบสอง ไปต่อได้อีกไหมคะ ไปต่อได้อีก ก็อย่างที่ดี้บอกว่าการหาครนเนี่ยไม่จำเป็นต้องหารได้ทั้งหมดทุกตัว ขอแค่มีอย่างน้อยสองตัวที่หารลงตัวเนี่ยก็หารต่อได้เลย ซึ่งในที่นี้ก็คือเก้ากับสาม แม่สามเลยค่ะ สามและหนึ่งไม่มีเขียนหนึ่งเหมือนเดิม สาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม ไปต่อได้อีกไหมคะ ไม่แล้วนะคะ จบแล้ว เพราะฉะนั้นครนของเขาคืออะไรคะ ครน คคือควบ ควบคือนับหมดเลย ก็จะได้ครนคือ สี่คูณสามคูณหนึ่งคูณสามคูณหนึ่งเท่ากับสามสิบหกค่ะ ได้สามสิบหกเท่ากับเมื่อกี้ที่ดี้พาคิดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากดูวิธีคิดแบบละเอียดกว่านี้เนี่ย ได้นะคะ เดี๋ยวดี้จะคิดให้ดู มาดูเครื่องฉายแสงทั้งสามเครื่องนะ เริ่มจากเครื่องที่หนึ่งก่อน เครื่องที่หนึ่งเนี่ยเขาฉายแสงทุกๆสี่วินาที นั่นหมายความว่าอีกสี่วินาทีต่อไปเนี่ยเขาถึงจะฉายแสงอีกครั้ง แปดวิ แล้วก็อีกทุกๆสี่วินาทีต่อไปเรื่อยๆนะ พูดง่ายๆก็คือสูตรคูณแม่สี่นั่นเอง แล้วก็ยังไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ สี่สิบ สี่ สี่สิบแปด ไปได้อีกนะ ต่อไปเครื่องที่สองค่ะ เครื่องที่สองฉายแสงทุกๆเก้าวินาที นั่นหมายความว่าอีกเก้าวินาทีต่อไปเนี่ยเขาถึงจะฉายแสงอีกครั้งนะคะ สิบแปดวิ แล้วก็อีกเก้าวิไปเรื่อยๆนะ พูดง่ายๆก็คือสูตรคูณแม่เก้านั่นเอง แล้วก็ไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สิบสอง ไปได้อีกนะ ต่อไปค่ะ เครื่องที่สาม ฉายแสงทุกๆสิบสองวิ หมายความว่าอีกสิบสองวิต่อไปเนี่ยเขาถึงจะฉายแสงอีกครั้ง ยี่สิบสี่วิ พูดง่ายๆคือสูตรคูณแม่สิบสองนะ ยังไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ ไปได้อีกนะ อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่า วินาทีที่เท่าไหร่ที่ทั้งสามเครื่องเนี่ยเขาจะฉายแสงพร้อมกัน ยี่สิบสี่ หรือเปล่า ยี่สิบสี่ มีแค่สองเครื่องนะคะ คือเครื่องที่หนึ่งและเครื่องที่สาม เครื่องที่สองไม่ฉายนะ ไม่พร้อม ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ค่ะ แล้วอีกกี่วิล่ะที่เขาจะฉายพร้อมกันคะ ใช่ค่ะ อีกสามสิบหกวิ อีกสามสิบหกวิเนี่ย ทั้งสามเครื่องจะฉายพร้อมกันเลย เราก็จะได้ว่า สามสิบหก เนี่ย คือ ครนนะ